สวัสดีค่ะ กลับถึงห้องแล้วค่ะ ไปแวะตลาดสดข้างคอนโดมา ได้หมึกสดๆเลยค่ะ ตาใสๆ ได้กุ้งมาด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำขนมจีนน้ำยาทะเลค่ะ ใช้ปลาหมึกกับกุ้ง กุ้งแล้วก็ปลาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ซาน่าจะรีวิวว่าซาน่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ลองดูค่ะ นี่ค่ะ ซาน่าได้นี่มาสวยมาก ดูสิคะ จะเอามาผัดกับกุ้งค่ะ สวยมากเลย อ่อนๆเลยค่ะ สี่สิบบาท โอเคนะคะ ทานได้ถูกมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ อันนี้ยังไม่ทาน แล้วก็ ซาน่าได้ปลาหมึกมาค่ะ เนี่ยดูสิ เนี่ย ตัวไม่ใหญ่นะคะ กำลังทานแล้วก็ไม่เหนียว กิโลละ เท่าไหร่วะ สองร้อยมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิด ได้มาสามตัว ร้อยสิบบาท คือพอทานนะคะ พอเราทานแล้วก็ทำให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนั่นเอาอันนี้ออกก่อน เขาทำให้เราเสร็จเลย เราไม่ต้องมานั่งทำนะคะ เดี๋ยวต้อง ก็ไม่ ก็ยังต้องทำอยู่ดีอะค่ะ เพราะเขายังทำไม่ค่อยสะอาด นะคะ ปลาหมึกนี่ไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นขนมจีนน้ำยาปลาหมึก ใส่กุ้งใส่ปลานะคะ เดี๋ยวฉันน่าจะทำให้ดู อยู่คนเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไปทำงานค่ะ หยุด พรุ่งนี้หยุด เลือกวันหยุด เนี่ยได้กุ้งมาสดมากเลยค่ะ ดูกุ้งเลยคะ นี่เห็นไหม กิโลสามร้อย ปะโถปะถัง อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อน สองร้อย สองร้อยสิบบาท ได้มากระมังหนึ่งค่ะ ได้มากระมังหนึ่ง แล้วก็ ได้ผัก ได้ ได้ผักมากินกับ น้ำยา ได้ถั่วพูมาสิบบาท ได้ถั่วพูมาสิบบาทค่ะ สวยไหม ถั่วพูสวยมาก แล้วก็ได้ผักชีลาวมา ซาน่าอยากทานผักชีลาว แล้วก็ได้ต้นหอมผักชีมาค่ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็ได้กระชายมาทำน้ำยาด้วยค่ะ กระชายมาทำน้ำยา แล้วก็ได้เรดิชมาด้วยค่ะ ได้เรดิชมา เดี๋ยวจะทานกับน้ำยานะคะ แล้วก็ได้แตงกวาน้อยมา ซาน่าไปซื้อของแล้วซาน่าไม่ได้เดินเข้าไปข้างในอะค่ะ ไปเจอคุณยายที่ขายเนี่ยค่ะ เราก็เข้าใจว่าเอออยาก อยากช่วยเหลือแก ตอนนี้แกดันขายของแพง พอเราไปดูอะแบบข้างในเนี่ยค่ะ ข้างในขายแบบถุงละสิบบาท สดเหมือนกันเลยค่ะ แต่แกขายเรายี่สิบห้าบาท ประมาณเท่านี้ค่ะ แล้วก็ มีหลายๆอย่างอะค่ะ ที่ ที่แกแบบ แกขายแพงเกิน <laughs> ให้เราไม่ พอเราไปเห็นข้างในแล้วเรารู้สึกแบบ <laughs> มันไม่ใช่ ยายทำแบบนี้ไม่ได้ อันนี้ที่ไป ไปโลตัสมานะคะ ก็บางทีกลางคืน แต่น่าชอบทานนะคะ ได้มาม่ามานะคะ อ๋อ ไปห้างแล้วก็ลืมไข่เค็ม ได้ไข่เค็มมาด้วยนะคะ แล้วก็ได้มันบดมา ห้ากล่องนะคะ ทานไปแล้วหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ได้ขนมปังมานะคะ อาหารเช้า แล้วก็ได้ไก่ย่างมาตัวหนึ่ง <laughs> ได้ไก่ย่างมาตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ดอกไม้จีน ดอกไม้จีนหรือดอกไม้จีนนะคะ เอามาไว้ต้มซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็ได้ลูกชิ้นปลามา ลูกชิ้นปลามานะคะ แล้วก็ได้กะทิ ได้กะทิมานะคะ สองกล่อง เอามาทำน้ำยานะคะ แล้วก็ได้เส้นขนมจีนนะคะ เส้นขนมจีน ได้เส้นขนมจีนมานะคะ สองห่อ สองสีนะคะ ก็ได้อะไรอีก ได้ทูน่า ได้ทูน่ากระป๋องมานะคะ น่าจะใช้ทูน่ากระป๋องทำน้ำยานะคะ ไม่ใช้ปลา ไปเห็นปลาทะเลก็น่าทำอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ไหวกับในคอนโดมันเหม็นนะคะ เหม็นคาว แล้วก็ได้พริกป่น <laughs> ฉันถึงชีวิตฉันต้องซื้อพริกป่นกินแล้วเหรอ พริกไทย เจอพริกไทยแบบโบราณ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็จิ้งหลิง นม จะเอานมมาต้มกับมันฝรั่งค่ะ ได้มันฝรั่ง แล้วก็ได้หอมแขกหัวใหญ่มาหนึ่งหัวค่ะ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าซาน่าทำเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ แต่น่าจะใช้ไม่ทิ้งหัวกุ้งนะคะ เดี๋ยวจะใช้หัวกุ้งทำน้ำสต๊อกนะคะ โอเค บ๊ายบาย